สวัสดีครับผม วันนี้เราจะไปเที่ยวหาดคำสมบูรณ์
ครับ
กับพี่เต้ ตอนนี้เรากำลังไปรับพี่โอมนะบ้านโอมแล้วครับผม โอมอยู่ว่ะ อยู่เนาะ แล้วไปนี่
อยู่อยู่อยู่ มั้ง
เสร็จหรือยัง โอม คือห้องอยู่ในรถ
โอมโอม
<laughs> อ้าวออกมาแล้วครับผมโอม
ดูสิครับ
มา
เขามันวินเทจครับ เรามัน เกษตร
เกษตรอินทรีย์
อินทรีย์
สวัสดีครับ ขึ้นรถไว้แล้ว
เดี๋ยวผมก็พาไป
ถามมึงอะไร
ฮะ ผมเป็นรอจับกระต่ายครับ จับกระต่ายเอาข้อกระต่าย เอาข้อกระต่าย
คน
เออ
ถึงแล้วนะครับหาดคำสมบูรณ์นะ
ถึงแล้วครับ
หอดแล้วนะฮะเอาเว็บบางไหน
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
เดี๋ยวกางเกงมาเลยนะครับผมเอามาใส่เย็นๆทำมาสิแล้วครับ
คุยมาถึง
เดี๋ยวไปดูข้างในฮะเดี๋ยวไปดูข้างในนะครับผม นี่ อยู่ที่หาดคำสมบูรณ์นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้านะครับผม
นั่งไม่หมูนั่งนั่งไม่เจนหรอกวะ
จีบสาว
เออ
นั่งครับ มาหวันแล้วครับ หาดคำสมบูรณ์ ตอนนี้กำลังสั่งอาหารนะ กำลังสั่งของมากินครับ เดี๋ยวมารีวิวอาหารที่หาดคำสมบูรณ์และนี่คืออาหาร นะครับทุกคน ตำบักหุ่งนะฮะ
เขาเป็นพรีเซนเตอร์
กินแม่ซัว
ร้านอะไรนะครับร้านอะไรนะครับ
แม่ประนอม
ร้านแม่ประนอมนะ
ร้านแม่ประนอมเนี่ย
ร้านแม่ประนอมนะครับ
ไอ้เว็บจัดการดิไอ้ก่อนป่าหน่อยก่อน
มันไม่ถนัดครับ
มันไม่ถนัด ยังไงครับ ยังไง
หวานครับ
หวาน
ดูครับดูครับ
เป็นไง
ยังไม่กินเลยครับ
ยังมากิน
นี่ครับ
เป็นไง
อร่อยที่สุดครับดูครับ
แม่นบอก
ดูปลาครับดูครับดูกินผัก
แซ่บดี
กินตัวปลาดิ
นะครับผมท่านผู้ชม
ยังร้อนๆเลยครับผม
ผมขออนุญาตนะอันนี้ ปลานะครับผม เพื่อนครับ แซ่บๆกันครับคำโอโอวุ่นเลย <laughs> โอ้ปันยูทูบเบอร์ เนี่ย
รสชาติคือว่า
เออเขายังไม่
คือว่า พอได้แก่อยู่ครับ
ใช่ได้
เอาบัดนี้ขออนุญาตด้วยครับ
สวยนะไม่ครับ
กินเขากันครับ นะครับไม่คนโหดเลยวะ เหี้ย คนเร็วอ่ะ คนเร็วอ่ะ
โอ้ยเป็นตลกแม่เลย ว่าไงครับคุณปุ้ยวันนี้อาหารที่นี่เป็นไงครับ
อร่อยครับแซ่บเพื่อเอาครับ
เอ
แซ่บ
อ
방탄소년단. 졸업 후에 너, 졸업 후에 나, 우리 모두 다 눈물을 흘리잖아.
<laughs> เป็นไงครับ
บรรยากาศดีมากครับ รู้สึกว่าอยากนอนครับนอนปีเย็นสบายสบาย
แม่
นะ
ฟิวมันอยู่ทะเลเลยครับ
เออ
นี่ครับดูบรรยากาศครับ ยังสวยอ่ะ
ครับ ยอด ดูอันนี้เป็นเครื่องเล่นนะ
เครื่องเล่นนะครับ
มีสาวอะไรวะ
โอ้โหสุดยอดครับ
ไหล
CC on the track, boy.
กำลังสิถามมา เฮ็ดหยังครับไอ้ แต่ยานเขาเจ้าตอบว่า มึงบ่เห็นติ <laughs> ยอดนะ เด็กก็เล่นได้ เด็กก็เล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นดี ทีมงาน ฮัลโหล ทักทายกันไปนะครับผม เจอเด็กโรงเรียนเดียวกันฮะ สนใจเรียนน้ำปะ
สนใจผู้สาวครับ
ผู้สาว ออกซื้อได้
<laughs> ซื้อหมดเลยครับอันตรายครับ
นั่งนี่นั่งนี่ซุ่มแก
โอ้ยนั่งไหนวะ
เข้าไป นั่นละ ดี <laughs> เดี๋ยวนะ ดีอะเข้าไปเลย เข้าไปข้างในเลย โคตรดีอะ
โอ้ใส่เขา ว่าให้นั่งสมาธิ
เอาไปให้นั่งสมาธิ
เอา
มันอยู่ในห้าง
ชั่วคุณลูก
เกือบอยู่นี่เกือบอยู่นี่ไอ้น้อง
เป็นไงครับมาเที่ยววันนี้ครับ
สะอาดป่ะครับ
สนุกไหมครับ
สนุกไหมครับผมคุณเต้เอ็กเซนไฟไหม คุณ รู้สึกยังไง
รู้สึกเหมือนมาผจญภัยแล้วครับผม
ผจญภัยอะไรครับ
ผจญภัยทรายครับ
ทราย
ทรายเต็มเท้าครับ
ทราย <laughs> อยากล้างไหมครับ อยากล้างไหม
อยากครับผม
อยากล้างต้องลงน้ำแล้วแหละลงเหรียญน้ำมาเมื่อไหร่
ลงครับ
ลง <laughs> เปลี่ยนเอาส่งมาเปลี่ยนมา
ใส่ยีนลงเลยครับผม
โอ้ ยิ้มเลยนะยิ้มเลยนะ <laughs>
เอาออกสื่อไม่ได้แล้วครับคลิปนี้
โอ้เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเห็นช็อตนี้ก็คือเรียบร้อยนะครับผมไม่ได้ตัดออก <laughs> มันคือการแสดงครับผมเป็นการ entertain นะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
แต่ entertain คนดูนะไม่มีอะไรมากครับผม ก็คือการ entertain นะ พี่เต้ไม่ค่อยอินนะแกไม่ค่อยอินกับพวกนี้ครับผมแกจะอินกับพวก อะไรฮะ
ร้านกะหรี่ครับ
ร้าน
อินมากเลยครับ กะหรี่ครับผม
กะหรี่โอ้พี่เต้เป็นคนแบบนี้นะผม
ใช่ครับ
ยังไงน้องสนุกไหมครับ อ๋อพี่ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ไปแล้ว
เราจะทำอะไรครับ
ขี่เป็ดนะ
ขี่เป็ดนะ
เป็ดขี่ครับ
เป็ดถีบครับผมไปขึ้นไปขึ้นไป
ยากเหมือนกันนะเนี่ย ไปไปไป
ก็ว่าไป ไปแม่
เออเบาๆ เกือบชนกันนะผมโอ้โห
แม่กูสิกลับจังไงบัด
จะลงน้ำครับ
ลงน้ำอะอมจะเล่นน้ำ
อันคนขายห้องอย่างนี่เลยครับ ครับดูนะครับ
ไปแล้วนะครับ เอานี่เตี๋ย เอา ว้า ยอดเลยว่ะ ว้า สนุกใหญ่ครับผม มันแล้วมันหลาย ตีลังกาตีลังกา ตีลังกาด้วย พยายามพยายาม พยายามที่ไหนสำเร็จที่นั่นครับผมหนึ่งสอง หนึ่งสอง เนี่ยนี่คือร้าน ของฝากเอ้ยโบแมนขายเสื้อผ้า โบแมนของฝาก เว็บสนใจแมนวะ แมนปิดปาก
ของฝากกัน
อันนี้หมออีมงครับ
นี่ม่วง
<laughs> ร้านขายเสื้อผ้า
เป็นของฝากก็ได้นะครับ
นี่เป็นของฝากนะครับร้านของฝากครับ
ไปมาทางอย่างเท่เลยอ่ะ
<laughs> อันนี้เป็นอีโม่งนะครับ โอ้
ใส่เอาสาธิตครับสาธิต
สาธิตครับสาธิตการใส่นะครับ
ใส่
<laughs> นี่ครับเป็นของฝากนะครับโอ้เยอะเลยครับ
เกงมวยก็มีครับ
นี่มวยไทยนะครับเก่ง boxing นะ
มวยไทยฮะ
โอ้
แต่เราไม่ซื้อครับเรามารีวิว
มารีวิวเฉยๆแล้วเราไม่ซื้อฮะ นักท่องเที่ยวมาเรียกซื้อ
มีแต่เสื้อผ้าครับผม แถวนี้ก็จะขายพวกเสื้อผ้านะครับผม ของประดับอะไรช่วงนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับพวกร้านค้าพวกร้าน
ครับ เรียกซื้อก่อนกลับนะครับ
ฮะ
ซื้อไปฝากแม่ไหมครับ
ไม่ครับหมดเงินแล้ว <laughs> เงินหมดแล้ว ชื่อหมดเงินหมดแล้ว
น้ำมะตูม ครับ น้ำมะตูมกับน้ำโออิชิครับ หมดแล้วครับ
โอเคครับอันนี้แวะมาดูเฉยๆนะครับไม่ได้ซื้อนะฮะ
รีวิวครับรีวิว
รีวิวครับว่ามี
มาเที่ยวกันได้ฮะสถานที่
โซนของฝากด้วยนะฮะ
อันนี้ร้านอะไรนะร้านแม่ประนอม
ใช่ร้านแม่ประนอมครับนี่ครับเจ้าของร้านครับ
ขนมเบื้องเลยนะครับผม
เอาแบบไหนเอาแบบครีมเยอะหรือครีมน้อย
เอาชิมเยอะชิมหน่อย
เอาครีมเยอะครับ
เอาครีมกันแดดครับ
ใส่เลยไหมหรือใส่ถุง
พอกันไหมครับ ช่วงเวลากลับแล้วนะครับผมกลับบ้านครับช่วงนี้
กลับบ้านกันมีของฝากนะครับไม่ได้ฝากนะครับซื้อกินเองครับ
เดี๋ยวเราขึ้นรถแล้วนะครับผมนี่ กลับแล้วนะ สถานที่ท่องเที่ยวสนุกมากครับวันนี้
อาหารราคาถูกมาก
อาหาร ถูกครับไม่เกินแต่ละเมนูไม่เกิน300ครับ
อร่อยอร่อยแถมอร่อยด้วยครับ บรรยากาศดี อาหารอร่อย
ไป
ครับ